ดีกันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กลับบ้านกันเหมือนเดิม ผมยุ่งกว่าเดิมอีก ก็ นะคะ ไปดูข้างในกันเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้ คนมาช่วย คนที่มาช่วยเราจัดของนะคะ จัดของให้เสร็จก่อนนะคะ ตัดเลยนะคะ เดี๋ยว งั้นอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่านี้เราถ่าย สดๆกันเลยนะคะ เราไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะ ถ่าย ในกล้องนะคะ ใช้เป็นโหมดวิดีโอนะ งั้นเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ อาจจะ มีเสียงนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เข้าไปกันเลยนะคะ
เอาหันมา เนี่ยมันไม่ถึงอ่ะ เสียงคนจะเยอะ
พอดียังล่ะ
วันนี้เราจะมาทำฮอทดอกค่ะ เกิน
ขออภัยด้วยนะคะที่ภาพไม่ชัด เรียกดังสิคะคุณปวดขาค่ะคุณพี่ งั้นเดี๋ยว อันนี้แค่แนะนำนะคะ
พ่อพลายชัยยานุภาพ
ต่อ part ที่2นะคะแต่ part ที่ 2เราจะมา
หากพ่อมาขั้นอารักขาเทียเอาในสยามทัพ
ทำจริงนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขอทำสั้นๆให้ท่านผู้ชมดูกันก่อนนะคะ
พ่อส่งเงินพ่อช่วยเสริมเพิ่มแรงให้ไมตรี ประหารข้าและพระเอกาทศรสอีกครั้ง
ดีๆสิ
ตอนนี้นะคะพ่อของเรากำลังดู
ถือว่าพ่อเป็นเหตุแห่งหายนะของเจ้ามหาชีวิตและแผ่นดินอโยธยา
นเรศวรนะคะ พระนเรศวรมหาราชนะคะ
มาเถิดพ่อพลายชัยยานุภาพ จงหักความกลัวด้วยความกล้า เร่งบุกเข้าชิงชนนำชัยมาให้ข้าและชาวสยามทั้งสองเถิด
งั้นพี่ขอ ตัดตอนที่ทำเสร็จเลยนะคะ บ๊ายบาย